ยินดีต้อนรับค่ะสู่ช่อง Pentaclesstar นะคะ ไม่ได้พบกันนานเลย ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สงกรานต์ 2565 กับทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดอย่างมีความสุขทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นคลิปนะคะพิเศษสำหรับชาวราศีตุลนะคะ มาดูกันว่าปีใหม่ไทยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลนะคะ ปีใหม่ไทยจะเกิดอะไรกับชาวราศีตุล โอ้ ตอนนี้นะคะ ชาวราศีตุล คุณนะคะอาจจะมีภาวะที่ เขาเรียกว่ารออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกำลังจะมา ขอแค่คุณปล่อยวาง บอกได้เลยว่าคุณจะพบกับข่าวดีแน่นอน ตอนนี้นะคะ คุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือที่ผ่านมาเนาะตัวตนของคุณมันเหมือนกับว่าคุณกำลังประคองอะไรอยู่กะจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ค่อยจะโอเค ไม่ค่อยจะแฮปปี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเพิ่งผ่านความรักที่ไม่ค่อยโอเคมาก็เป็นไปได้เนาะสำหรับชาวราศีตุล อาจจะเหมือนผิดหวังกับความรักที่เพิ่งผ่านมานะคะ แต่บอกได้เลยว่า คุณนะคะจะผ่านมันไปได้ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณกำลังคิดถึงใครบางคนคนนั้นคุณอาจจะไม่รู้สึกว่าคุณลืมเขาได้เลยนะคะ เขายังอยู่ในความทรงจำของคุณแม้จะผ่านมาเนิ่นนานแล้วหรือว่าเพิ่งผ่านไปนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณผิดหวัง คุณเศร้า คุณคิดถึง คุณอาลัยอาวรณ์กับความสัมพันธ์นั้นอยู่นะคะ แต่ไพ่มาบอกว่า เดี๋ยวคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ชาวราศีตุลขอให้คุณนะประคองสติประคองจิตใจคุณเอาไว้นะคะ ให้คุณปล่อยวางนะคะ ไม่ว่าอะไรตอนนี้มันจะดูแบบยากสำหรับคุณนะคะ อาจจะเป็นรักที่ ไม่ชัดเจนหรือว่าคุณมีประเด็นปัญหากัน แต่ไพ่อยากจะบอกว่าขอให้คุณน่ะอยู่กับตัวเองทำสมาธิหรือว่านิ่งๆอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ ปล่อยวางนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองไพ่อยากจะสื่อว่าแบบนั้นนะคะ พลังงานในช่วงนี้เป็นแบบนั้น หรือแม้กระทั่งคนโสดนะคะ ที่อาจจะผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีมา ก็บอกได้เลยว่าคุณจะได้พบกับ ข่าวดีในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ เพราะ1เหรียญออกมาแล้ว บอกได้เลยว่าชาวราศีตุลคนโสด คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกับเรื่องที่ดีในช่วงปีใหม่ไทยนี้สงกรานต์ปีนี้หรือนับจากจบคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยจิตให้สบายนะคะ อย่าเครียด นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นผ่านมามันจบลงไปแล้วนะคะ หรือว่ามันกำลังจะจบนั่นเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่อะไร แต่ไพ่ออกมาบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นการเงินการงานใหม่นะคะ ที่คุณรอคอยหรือแม้กระทั่งความรักใหม่เนี่ย ถ้าคุณโสดมานาน ขอแค่คุณแบบเป็นตัวของตัวเองนะคะ ปล่อยวางนะคะ ลองทำใจให้ว่างๆดูนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ และอาจจะเป็นการเดินทางมาทางไกลของคนที่อยู่ไกลจากคุณก็เป็นไปได้นะคะ เพราะพลังงาน ค่อนข้างไกลนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่อาจจะเดินทางมาหาคุณ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ไกลนะคะ และเป็นพลังงานที่บอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอกับคุณนะคะ สำหรับคนโสดคุณมีพลังงานนี้ บอกได้เลยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอกับคนที่จะเข้ามานับจากนี้แล้วสามารถที่จะพัฒนากันไปได้นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ไทยสำหรับคุณเลยนะ เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่คุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้เนาะสำหรับคนที่มีประเด็นก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าขอให้คุณน่ะมีสติปล่อยวางให้มากๆ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะประคับประคองและผ่านจุดนี้ไปได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหานะคะ กับ คนคุยของคุณนะคะ หรือกับแฟนกับคู่ของคุณนะคะ มันอาจจะเป็นรักทางไกลที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องประคับประคองนะคะ มีเรื่องมากมายให้ต้องคิดหรือว่าอยู่ไกลกันนะคะ แล้วต้องไม่ได้เจอกันนะเอางี้ดีกว่า คุณก็รู้สึกว่าคุณมีความคิดถึง คุณแบบอยากจะเจอนะคะ แล้วคุณไม่ได้เจอกับเขาอย่างนี้ก็ได้ แต่บอกได้เลยว่า เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าแบบเนี่ยโควิดเริ่มจะดีขึ้นประเทศแต่ละประเทศก็เริ่มเปิดบอกได้เลยว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอนะคะ ถ้าคนรักของคุณเป็นชาวต่างชาติ หรืออยู่ไกลอ่ะเป็นคนไทยก็ได้อยู่ไกลจากคุณ หรือแม้กระทั่งอยู่ในเมืองไทย เขาก็จะ เดินทางมาหาคุณนะคะ เพราะว่า มีไพ่หนึ่งเหรียญเนาะไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นไปได้นะคะ ขอให้คุณแค่แบบ นิ่งๆอ่ะลองอยู่กับตัวเองปล่อยวางดูนะคะ บอกได้เลยว่าคุณนะคะก็จะพบกับสิ่งที่ทำให้คุณแฮปปี้นะคะในช่วงนี้ และ คู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าตอนนี้เนาะคุณอาจจะเหมือนรอคอยคนของคุณอยู่ หรือถ้าคนของคุณแบบอยู่กันคนละที่อยู่คนละบ้าน หรือว่าอาจจะอยู่ไกลกันแต่ไม่ได้มีประเด็นอะไร แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไกลกันหรือว่าอะไรนะคะ คุณก็รู้สึกว่ามีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะ5ถ้วยนะคะ คนที่แบบเนี่ยเป็นคู่กันแล้วหรือเป็นแฟนกันแล้ว ตอนนี้อาจจะมีเรื่องดีๆนะคะ เข้ามานะคะ คู่ของคุณอาจจะเดินทางมาหาคุณแล้วนำของฝากที่มีค่าอาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นของสวยงามอะไรก็ได้นะคะ มาให้คุณก็ได้นะ ขอให้คุณแบบ รับพลังงานดีๆนะคะ อยู่นิ่งๆนะคะ รอคอยนะคะ พลังงานจากคู่ของคุณแฟนของคุณนะคะ เขาอาจจะนำพาอะไรมาให้สู่คุณตอนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ พลังงานก็จะเป็นประมาณนี้ในไพ่หลัก มาดูไพ่ Wing of Soul Sister นะคะว่ามีอะไรที่อยากจะบอกนะคะสำหรับ ชาวราศีตุลในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ เห็นไหมคะธีมไทยๆมากเลยสวยมากนะคะ ขอไพ่ Wing of Soul Sister แนะนำให้กับราศีตุล2ใบค่ะ โอ้ Take solitude trip to place you are waiting to go โอเค ทุกอย่างนะคะ คุณสามารถไปได้อย่างที่ใจคุณฝันเลย ไม่ว่าคุณคิดอะไร คุณก็จะ ประสบความสำเร็จตามที่คุณคิด คุณสามารถเดินไปในทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำพาคุณให้คุณได้เดินไปนะคะ เนี่ย ไพ่บอกเลยว่า คุณนะคะ สามารถที่จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณตั้งใจได้ ถึงแม้ว่าคุณคิดว่ามันยากนะคะ เหมือนไพ่6ดาบ คุณต้องประคับประคองมันค่อนข้างเยอะ แต่ขอให้คุณปล่อยวางอย่างที่ไพ่บอกเมื่อกี้ แล้วคุณนะคะก็จะพบกับเส้นทางที่คุณหวังไว้ ไม่ว่าคุณต้องการที่จะพบเจออะไร คุณสามารถที่จะไปถึงได้ ขอแค่ อย่าหยุดที่จะเดินนะคะ ขอให้คุณ keep going ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณเหนื่อย คุณอยากหยุดนะคะ คุณอยากรอ คุณอยาก อยู่กับตัวเอง อะไรก็แล้วแต่แหละ ถ้าคุณผ่านความ เจ็บช้ำอะไรมาเยอะ แต่ไพ่อยากจะแนะนำว่า ถ้าคุณรู้สึกดีขึ้นแล้ว ขอให้คุณอย่าหยุดเดินนะคะ แล้วคุณจะพบกับ ความสมหวังนั้น ไม่ว่าคุณหวังอะไรไว้ก็แล้วแต่นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าอย่างนั้น อีกใบหนึ่งว่าไพ่บอกว่า คุณนะคะ มองตัวเอง เป็นอย่างไร คนอื่นก็จะมองคุณแบบนั้นนั่นเองนะคะ อะไรที่คุณเห็นในตัวคุณเองนะคะ คนอื่นก็จะเห็นแบบนั้น เพราะว่าถ้าคุณรู้ชัดเจนว่าคุณเป็นใครและต้องการอะไร คุณก็จะส่งพลังงานออกมาจากภายใน และคนข้างนอกอ่ะเขาก็จะเห็น ตัวตนของคุณแบบนั้นใช่ไหมคะ ว่าคุณเป็นยังไง แต่บอกได้เลยนะคะ ชาวราศีตุลคุณนะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์อยู่แล้วเนาะ ดาวพระศุกร์เนาะเลข6คุณเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาน่ารักพูดจาไพเราะอ่ะจริงๆชาวราศีตุลดาวประจำตัวตนคุณก็เป็นดาวศุกร์อยู่แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคุณน่ะมีความเขาเรียกอะไรอ่ะมีความงดงามอยู่ในใจ เปล่งประกายออกมาจากภายนอกอยู่แล้ว เพราะว่า จากภายในสู่ภายนอกเนาะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วในตัวนะคะดาวประจำตัวคุณเป็นดาวศุกร์เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณก็มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น คุณต้องเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นยังไงคนที่มองเข้ามาเขาก็จะมองคุณเป็นอย่างนั้นนะคะไพ่อยากจะแนะนำว่า อย่าหยุดที่จะฝันหรือหยุดที่จะเป็นตัวของตัวคุณเองอย่าหยุดที่จะพัฒนาอย่าหยุดที่ จะ เขาเรียกอะไร เดินไปสู่เป้าหมายแล้วกันไม่ว่าคุณหวังอะไรในตอนนี้นะคะความรักดีๆก็จะเข้ามาได้ถ้าคุณไม่หยุดที่จะศรัทธานะคะคนที่มีประเด็น คุณก็จะพบกับ ความรักหรือคนรักของคุณจะเข้าใจคุณมากขึ้นแต่ขอให้คุณน่ะชัดเจนกับตัวเองแล้วบางทีอยู่นิ่งๆกับตัวเองบ้างคุณก็จะเจอคำตอบอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์หรือมันไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่มันก็จะดีขึ้นได้นะคะแต่ขอให้คุณน่ะลองอยู่กับตัวเองบ้างนะคะลองเข้าใจตัวเองให้เยอะๆว่าสิ่งที่คุณต้องการแล้วว่าจริงๆมันคืออะไรนะคะสำหรับชาวราศีตุล ให้จำไว้ว่าคุณ มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะต่อผู้พบเห็นบอกได้เลยชาวราศีตุล มาดู Love Oracle นะคะอยากจะแนะนำอะไรกับราศีตุลบ้างนะคะขอไพ่1ใบค่ะให้กับราศีตุลนะคะ มาดูซิว่าไพ่บอกอะไรกับคุณคะ Embrace ว้าว คุณมีหัวใจที่กล้าหาญนะคะคุณมีความกล้าหาญอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ คุณจะเจอคำตอบจริงๆถ้าคุณได้อยู่กับตัวเองเห็นไหมคะตรงกับไพ่ Major Arcana เลยเป็น4ดาบแปลว่าคุณต้องชาร์จแบตนะคะบางทีคุณต้องอยู่นิ่งๆกับตัวเองเพื่อที่คุณจะได้พบคำตอบหรือว่าสิ่งที่คุณหาคำตอบไม่ได้สักทีอะว่ามันคืออะไรนะคะแล้วคุณจะเจอคำตอบนั้นแม้กระทั่งว่าคนโสดก็แล้วแต่การที่คุณแบบอยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะแบบทบทวนว่าสิ่งที่ผ่านมามันคืออะไรคุณก็จะเจอนะคะคำตอบว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต ความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามาจะเป็นยังไงต่อให้ความรักความสัมพันธ์เก่าไม่ดีแต่ความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามามันจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คุณเพราะคุณรู้แล้วว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรนั่นเองนะคะที่ไพ่อยากจะแนะนำสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้นี่ก็เป็นภาพโดยรวมทั่วๆไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครขอให้ท่านเปิดใจกว้างนะคะทุกท่านเลยผู้อ่านเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลขอให้คุณนะคะ เจอ ข่าวดี นะคะทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะในทุกสถานะที่จะเข้ามาไม่ว่าคุณมีคู่นะคะก็ขอให้คุณนะคะมีช่วงเวลาดีกับคู่ของคุณ นะคะคู่ของคุณนำสิ่งดีมาให้คุณนะตอนนี้หรือแม้กระทั่งคนที่โสดก็จะได้พบกับ รักหรือการเงินการงานที่ดีนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้ในช่วงนี้นะคะโอเค ฝากนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาเลย แล้วเพิ่งเข้ามานะคะ ฝากด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pentacle Star นะคะ ส่วนคนที่ อยู่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะคะ ก็ขอให้อยู่เป็นกำลังใจกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ วันนี้นะคะ ผู้อ่านก็ ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ